สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะ พาทุกท่านเข้าสวนอีกแล้วนะคะ สวนนี้บอกเลยนะคะว่าห้ามกระพริบตาค่ะ สวนออกหลวงการ์เด้นนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ วันนี้เรามาบุกสวนใหญ่ไม้สวยนะคะ แล้วก็สวนนี้ลูกไม้สวยมากค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปชมด้านในกันค่ะ ไทยจะอยู่ที่ไหนพาไปเที่ยวชม บอนสีสายพันธุ์หายากสวยงามหลายหลากเป็นที่นิยม ตลาดน้ำชื่อดังติดลม ตลาดน้ำชื่อดังติดลม จะพาเที่ยวชมไปดูของดี
อัปเดตทุกวันและแลนคัดสรรมาให้ถึงที่ อีสานเหนือกลางออกใต้เราจะพา
ออกหลวงการ์เด้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ วันนี้ช่องแลนแลนพาเที่ยวมาขอรบกวนชมไม้ในสวนนะคะ
ครับยิน
ซึ่งซึ่งสวนนี้นะก็มีรางวัลการันตีเยอะเช่นเดียวกันนะคะ
พอพอมีฮะ
แล้วก็หลักๆแล้วเป็นเป็นลูกไม้เหรอคะ
เป็นลูกไม้ครับที่สวนเราทำบรีดไม้เพื่อหาตัวไม้หน้าใหม่ๆขึ้นมาเป็นหลักครับร้อยละกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าครับ เป็นลูกไม้ทางนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วการตลาดของสวนนี้ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีต่างชาติมาไลฟ์บ้างครับ แล้วก็ภายในประเทศก็มีครับ
ก็มีนะคะ
ก็มีมาบ้างครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เราทำด้วยความชอบมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับ ถ้า
ค่ะ
ความหลากหลายก็ ก็คิดว่าไม่แพ้ใครนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าความสวยก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
อ่า
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวจะรบกวนพาชมนะคะ
ได้ครับได้
ตู้ทั้งหมดกี่ตู้คะเนี่ย
เราเป็นตู้ขนาดประมาณเกือบสี่เมตรนะครับ หนึ่งตู้นะครับ ความยาวประมาณสี่เมตรกว้างก็ประมาณสักเมตรยี่สิบนะครับ
ค่ะ สี่เมตร ค่ะ
เรามีประมาณสัก น่าจะประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบตู้ครับ
อืม แล้วส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ลูกไม้หมดเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ครับ
แล้วดูค่ะผู้ชมค่ะดูค่ะ มี มีนอกตู้ด้วยนะ ปลูกไว้อย่างนี้ค่ะ นี่ไงบอนสีที่เราบอกกันว่าสามารถเลี้ยงนอก นอกตู้ได้ แล้วก็สวยงามด้วย
ใช่ครับ
ถึงเวลาเขาก็ เขาก็อาจจะ อาจจะทิ้งใบไป ลงหัวไปถึงเวลาเขาก็งอกขึ้นมานะคะ
ครับ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวรบกวนดูด้านนี้ค่ะ ในตู้นี้นะคะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่เราเอ่อผสมพันธุ์ไว้ในปีที่แล้วอะครับ ผมเรียกว่าเป็นฤดูกาลที่ที่สามดีกว่าฮะ เป็นชุดที่สามแล้วก็มาโตให้เราเห็นหน้าไม้ในในปีนี้นะครับ
ค่ะ นี่คือลูกไม้ทั้งหมดเลย
อันนี้ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดทั้งหมดเลยครับ ก็แต่ละต้นก็มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองหมดเลยครับ ช่วงนี้มันอาจจะแดดน้อยในช่วงหลายวันที่ผ่านมาสีสันก็อาจจะไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่ฮะ
โอ้ ค่ะ
เพราะเขาชอบแดดฮะ
ค่ะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
ครับ
สวยมากผู้ชมดูค่ะ นี่คือลูกไม้นะคะ ที่เราพาชมอยู่ในลูกไม้ทุกต้นนะ เนี่ย อุ๊ยตายแล้ว เมล็ดทั้งนั้นเลยนะคะ
เมล็ดครับมีต้นเดียวครับ <laughs> ใช่
ยังไม่ได้ทำจำนวนเลยมีต้นเดียวเลยนะ
ใช่ครับ
ดูค่ะดู เนี่ย ผู้ชมขาออกหลวงการ์เด้นเนี่ยเราเคยไปเจอที่งานที่งานประกวดเพิ่งจะออกงานไปสามงานนะคะ ไปเจอกันที่สามงานนะคะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นก็มีต่างชาติเข้ามาตลอดเลย เอาจริงๆนะคะแลนเพิ่งจะรู้จัก แต่ท่านก็ทำมา สามสี่ ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดูค่ะดู โอ้โหสวยมาก อุ้ยทำไมสวยอย่างเงี้ย
ก็อัตลักษณ์มันก็จะสร้างความหลากหลายนะ ให้สีสันรูปทรงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีอัตลักษณ์ของแต่ละต้นไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ ดูดูนี่สิ
ถ้า
มีสีขาวมา มาใบละหน่อยนึง
บางคนก็ชอบเรียกเส้นพิการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็แปลก เส้น
จริงๆตอนเด็กมาเขาก็มีความผิดปกติมาให้เห็นบ้างนะโตขึ้นมาก็แสดง
<chuckles> อันนี้นะคะ
แต่ว่าหน้าไม้บางต้นมันยังไม่สุด มันก็บางทีมันดูไม่ได้ครับก็ต้องดูประมาณสักสองสามใบสุดท้ายก่อนที่เขาจะออกดอก
ค่ะ
อันนั้นน่ะ
อืม
น่าจะเป็นหน้าที่สุดของเขาอะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ลูกไม้นี่โตเต็มที่นี้เราต้องใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือนคะ ถึงจะเห็นแบบหน้าออกมาสุดเลยอะ เต็มร่างเลย
ก็น่าจะประมาณสี่เดือนครึ่งถึงห้า ห้าเดือนนะครับ ครับขึ้นไปครับ
ห้าเดือนนะคะ
ใช่ครับ
โห สวยมากเลยเนี่ย
ส่วนใหญ่ลูกไม้เขาจะออกดอกก็ออกหน่อเร็ว
นี่ดูสิ
เร็วกว่าปกติครับ
ลูกไม้นี่นะคะ
ใช่ ใช่ครับ ต้องสังเกตตอนเขามีดอกครับ
อ๋อ
ถ้าเขามีดอกแสดงว่าใบสุดท้ายนั่นน่ะ
ค่ะ
น่าจะเป็นหน้าที่สวยที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ นี่ลายอึ่ง
ใช่ครับ ที่นี่จะเป็น
โอ้ลายอึ่ง
เอ่อ ลูกไม้ที่เป็นมีเชื้อลูกอึ่งครับ
ค่ะ
ยากก็คือตรงทำให้มันด่างป้ายเนี่ยครับ ใบกลมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ ก็ยากอยู่ครับ
อืม นี่ก็สวยแล้วนะ ดูค่ะ แต่ละต้นค่ะ แต่ละต้นหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะ อย่างต้นนี้ลายอึ่ง
ครับ
นี่ก็จะออก อ่า ชมพูบางๆ นี่จะเป็นชมพูเข้มเกือบไปแดงเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วดูนี่ดิ อุ๊ย แล้วใบกลมเยอะด้วย เนี่ย
ช่วงหลังเหมือนเขานิยมทั้งต่างชาติทั้งในประเทศนิยมใบกลม เวลาเราเลือกมาขึ้นเราก็พยายามเลือกที่ใบเด็กๆเขากลมแล้วโตขึ้นมันก็กลมอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้เสมอไปนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นลูก เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นลูกพิชชมพูแหละ
นี่นะคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็น
เขาก็ยังไปขายอยู่นะ
ใช่ ทรงใบยาวเนาะ มีความอะไรอ่ะ มีเม็ดป้ายอยู่ข้างในตามลักษณะของพิชชมพูอ่ะ แต่อันนี้ก็มีทรงหนาดี
ค่ะ
สีแดงเข้มอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม
ก็อันนี้มันจะมีความสวยอย่างหนึ่งคือ จีนก็ชอบแบบนี้เนาะ ทรงใบจะแบบกลมแล้วก็มีความใส
ค่ะ
มองทะลุใบได้ ถ้าสมมุติว่าเรายกขึ้นไปเห็นไหม มันจะ
ใบจะบาง
ใช่ ใบตรงกลางเขาจะแบบมองแล้วมันมีความใสอ่ะ มัน
ค่ะ เขาจะเหมือน
มองผ่านได้
เหมือนกับกัดสีแทบทะลุเลยนะคะ
ใช่ใช่ แล้วอันนี้มันคือทรงใบกลมด้วย แต่จริงๆต้นนี้ยังไม่สุดเนาะ ต้องให้สุดเต็มที่
นี่ยังไม่สุดนะคะ
ใช่
ออกหลวงการ์เด้นค่ะผู้ชมค่ะ ถ้าท่านใดจะเข้ามาชมไม้ก็ยินดีต้อนรับไหมคะ
ยินดีครับยินดีครับทักข้อความมาได้ครับ
มีอ่า
หรือว่า
ค่ะ
มาทางเบอร์โทรก็ได้นะครับ
และแล้วส่วนใหญ่แล้วท่านก็จะอยู่เฉพาะวันหยุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันธรรมดาก็จะมีน้องๆดูแลอยู่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างวันธรรมดานี้เข้ามาได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ แจ้งเรามาก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งทางสวนไว้ให้นะครับ
อ๋อ ก็จะมีน้องๆดูแลอยู่นะคะพาชมไม้ได้นะคะใครสนใจที่จะรับไม้ไปทำต่อนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ผู้ชมค่ะ ลูกไม้สวยๆสวนนี้เน้นทำลูกไม้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรอะไรๆจะแปะไว้ใต้คลิปค่ะ คุณสามารถโทรสอบถามได้ สอบถามเส้นทาง อยู่ในตัวเมืองนะคะ อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ มาง่ายมาสะดวกสบายมาไหว้พระ แล้วก็โทรสอบถามเส้นทาง แล้วก็มาชมไม้กันค่ะ บอนสีสวยๆตอนนี้ แล้วก็ราคาก็สามารถเข้าถึงได้ รา- ราคาสามารถเข้าถึงได้ คุณก็แวะเข้ามาชมได้ โอ้โห สวยค่ะ สวย แต่ละต้นสวยมากเนี่ย <laughs> ชอบใบกลมทุนเดิม
จีนจะชอบประมาณแบบนี้พี่ อ่าใช่ประมาณ
นี่นะคะ อ่ะใช่ใช่เห็นเข้าหากัน
บางๆ กลม แล้วก็ออกสีหวานๆเนี่ย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
นี่นะ
อย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังไม่สุดใบกลมนะ อันนี้น่าจะมีพวกไม่ ไม่พิษชมพูก็ตัวอีกตัวหนึ่งที่คล้ายกันนะ ไอ้เจ้าอะไรอ่ะ
ค่ะ
ลืมชื่อ ชื่อเยอะไปหมดนะ ผมก็เป็นคนจำชื่อไม่ค่อยได้ด้วย
แล้วตอนนี้ ห้าพัน กว่าชื่อแล้วนะคะ บอนสีอะ ห้าพันกว่าแล้วจำไม่ไหว
เยอะจริงนะเยอะจริง
เออ เมื่อก่อนนะจำชื่อบอนเก่า แต่ตอนนี้ลืม ลืมชื่อบอนเก่าไป ไปเกือบหมดแล้ว
คือดูอัตลักษณ์เขาออกว่าเขาไม่มีเชื้อพ่อก็เชื้อแม่ไม่พิชมพูก็ดารุมะ สองต้นเนี้ยให้ลูกออกมาคล้ายกัน ถ้าเป็น
อืม
มีเม็ดมีป้ายอะไรอยู่ข้างในลักษณะแบบนี้นะ นี่ก็ใช่
ค่ะ
เนี่ยก็ใช่
นี่นะคะ
ใช่ครับ
นี่ นี่คือฝักเดียวกันเหรอ?
อันนี้มันจะมีเบอร์ คือผมมาแท็กไว้หมดเลยครับเพื่อที่จะแบบพอโตขึ้นเราจะได้ดูอัตลักษณ์เขาได้ว่าพ่อแม่เขาเป็นยังไง
อ๋อ แต่มันก็เป็นมันก็เป็นไปได้นะคะว่าใบ ใบไทย ใบกลมเนี่ยก็สามารถเป็นฝักเดียวกันได้นะคะ
ครับ ใช่ใช่อันนี้ฝักที่สองร้อยห้าสิบเจ็ด
อือฮึ
คำว่าสองร้อยห้าสิบเจ็ดหมายถึงว่าเป็นฝักที่มีเมล็ดนะ ไม่นับฝักที่ไม่มีเมล็ด
ค่ะ
เออ อันนี้คือเป็นการผสมในปี
<chuckles>
ปีที่แล้วฮะ เราก็มาโตในปีนี้
อ
ประมาณว่า
ื ม
ช่วงฤดูฝนปีที่แล้วผมก็จะทำซีซั่นหนึ่ง
ค่ะ
ปีนี้ก็เดี๋ยวก็จะต้องเริ่มเพื่อจะเอาแม่พันธุ์ขึ้นมาผสมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเจ็ด เราเรามาดูฝักนี้กันว่าเบอร์อะไร
อา
ถ้าเบอร์เดียวกันต้องเลขเดียวกัน
อา
เนี่ยจริงด้วยโหพี่แลนแลนเก่งเนี่ย
จริงด้วยอืม เห็นไหมเขาฝักเดียวกัน
เนี่ยสองร้อยห้าสิบเจ็ดใช่เห็นไหมมีเชื้อความเป็นผมไม่แน่ใจผมก็ต้องผมจะจดโค้ดไว้ผมก็ต้องไปอ่านว่าแม่ใครพ่อเป็นใคร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือพ่อเนี่ยก็บางทีมีมากกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชนิด
ค่ะ
เราก็ต้องมานั่งดูอัตลักษณ์เขาเอาว่าพ่อเขาอัตลักษณ์แบบไหน
ค่ะ
อันนี้ลองดู นี่สองสี่หนึ่งคนละเบอร์กัน
อันนี้คนละเบอร์ก็คือต้นนี้นะคะผู้ชมค่ะ
คนละเบอร์
เนี่ยใบกลม
อ่า
สังเกตนะคะ ใบกลม และเนี่ยจะเป็น
ใบยาว
ใบใบยาวค่ะ จะเป็นทรงใบยาว
ใช่
เห็นไหม ฝักเดียวกัน
ใช่ครับ
อุ๊ย สุดยอดค่ะ สุดยอด ดูความสวยของไม้ค่ะ โอ้ย ตะลึงตะลานผู้ชม ยูทูบช่องแรกใช่ไหมคะ ที่มีโอกาสได้เข้าโอ้ยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้ช่องแรกเลยครับ <laughs> ต้องขอบคุณพี่แลนแลนมากกว่าฮะให้โอกาสสวน
ค่ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูตู้ไหนต่อคะ
<laughs> อามาเชิญครับ
เดินชมบรรยากาศกันค่ะ
ไปแล้วละเป็นใบหอกที่แบบสวยต้นหนึ่งเคยประกวดได้รางวัลในงาน
สีสวยมาก ต้นนี้ก็คือศิลปากรนะคะ
ใช่ครับอันนี้เพิ่งจะมาปลูกเอาหัวมาลงแต่ว่าเราก็จดเราก็ไม่เคยปล่อยออกไปข้างนอกเลยครับต้นนี้
ยังไม่เคยเลยนะ
ใช่ครับ
ใบหอกสีชมพูสีสวยดูค่ะดู
ลอง เอาป้ายมาดูนะตอนที่จดชื่อไป
ดูเนี่ย
คือเขาเป็นไม้ที่ฟอร์มใบดีนะครับทรงใบดีแล้วก็อันนี้คือที่ประกวดได้รางวัลไปครั้งนั้นนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยมีรางวัลการันตีแล้วนะคะ เนี่ยถ้าใครสนใจเข้ามาได้นะ ศิลปากร <laughs> ศิลปากรค่ะสวยมาก
<laughs> ครับ
สีชมพูหวานแหวว แล้วก็มีความด่าง มีความด่างสีขาวเห็นไหมคะเนี่ย ด่างเป็น อ่า เป็นสายฟ้าเลยอ่ะ ผู้ชมดูค่ะ สวยมากเลยอ่ะ ศิลปากร จำชื่อนะคะ
คือเราอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับก็เลยจดชื่อให้เป็นเกียรติกับสวนเรา <laughs> ครับ
อืม ค่ะ อ๋อ โอเค แล้วดูค่ะเนี่ย แล้ว แล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ทุกต้นเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ดีกว่าบางบางต้นก็มีชื่อตอนส่วนใหญ่ที่อยู่ในถาดเพาะขึ้นมาเป็นหัวนะครับแล้วให้เขาขึ้นมาหลังจากพักหัวไปแล้วก็จะมีทั้งลูกไม้ที่เป็นลูกไม้เมล็ดมาหรือก็เป็นไม้ที่ผ่าชิ้นมาแล้วพ่อแม่เขาสวยอะไรเงี้ยก็มีครับไม้มีชื่อที่เราเอามาทำพ่อแม่พันธุ์บางอันก็มีปนอยู่แต่ส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบเก้าสิบเป็นลูกไม้มาจากเมล็ดทางนั้นนะครับ
ค่ะ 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 อ
แล้วสังเกืตดูจะทรงใบจะไม่เหมือนกันสีสันจะไม่เหมือนกัน
ม ดูค่ะดูเอาหัวมาพักไว้แบบนี้
นะครับ
ดูความสวยของไม้ค่ะ
ครับ
ดูค่ะ โอ้โฮ ใบหอก ใบหอกทั้งนั้นเลย
ครับ อันนี้นำเสนอเพราะว่าเป็นไม้เก่าโบราณไม่รู้ตั้งแต่ปีอะไรแต่ว่าก็ได้มาอีกทีในยุคที่แบบเริ่มเล่นบอนสียุคยุคที่แบบเฟื่องฟูอ่ะเขาชื่อว่าออกหลวงสุรศักดิ์ผมก็ตรงกับชื่อสวนก็เลยเอามาเก็บไว้เป็นแบบ
อืมออกหลวงสุ
<laughs> ให้ให้ให้เป็นแบบว่า ใช่ใช่
ออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
แต่ไม่รู้นะผมก็ดูว่ามันก็ใช่นะแต่ว่าไม้เก่าอ่ะเราไม่สามารถตามที่มาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอะนะ
ค่ะ ไม้เก่า ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าใช่ใช่
พวกเนี้ย ไม้ ไม้เก่าพวกนี้เขาจะ เขาจะสวยเด่นนะคะ ใบพลิ้วนะคะเหมือนพวกกิ
ครับ
ปีกกินรีอะไรพวกนั้น แต่ว่าออกหลวงเนี่ยก็สีเขาจะเข้มๆนะคะ จะเข้มกว่า
มีเม็ดข้างใน
แล้วก็จะมีเม็ดขาวด้านในค่ะ
ครับ
สีจะเข้ม ดู นี่เห็นไหมคะ พักหัวแบบนี้ได้นะ ใครที่ตู้ไม่พอก็ ก็มาพักหัวไว้แบบนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมี จะมีต่างชาติหลายๆเจ้าค่ะ ตามซื้อหัว หัวบอนสีก็ขายได้นะคะ แต่ท่านบอกว่าท่านห่วงไม้ ท่านไม่ค่อยขายค่ะ
ขายฮะ อันนี้เป็นตู้ลูกไม้เมล็ดเหมือนกันครับแต่ว่า
<laughs> ขายนะคะ อันนี้คือลูกไม้เมล็ดทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยฮะเป็นแต่ว่าเรายังไม่ได้คัดออกมา
อืม
อันนี้เป็นต้นนี้มันแปลกอันหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู
ค่ะ นี่ นี่คือเรายังไม่คัดใช่ไหมคะ
ก็จริงๆมีคัดไปบ้างแล้วบางส่วนฮะ อันนี้มันจริงๆมันต้องเปลี่ยนเป็นกระถางหกกระถางแปดนานแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเรามีจำนวนเยอะเราก็ปล่อยเพื่อดูหน้าไม้เขา
นี่ยังอยู่ในกระถางสี่
ดูอันนี้นะครับ ตอนเด็กตอนเด็กๆมาหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อุ้ย ค่ะ เป็นแบบนี้
เนี่ยโตขึ้นมาเป็นอย่างนี้ แล้วดูใบสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มที่จะแบบว่าเต็มที่ดูมีป้ายเห็นดูมีความ
โอ้ นี่ไง
มันก็แบบถ้าเราขายไปตอนที่แบบว่ามีแค่เท่านี้
ตอนที่เขาเป็นสีนี้
มันก็ดูธรรมดา
เหมือน
อ่าใช่
เหมือนจะหลุดไปเลยอ่ะ
อ่าอันนี้เหมือนแบบเริ่มจะเต็มที่อ่ะ ผมก็เชื่อว่าเพราะใบนี้ก็ก็มีเห็นไหมฮะ มีป้ายเหมือนกันอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ อุ้ยสวย
มันก็ ฮะ มันก็มีความแบบ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็สวยถูกไหมฮะอ่าทีนี้อาจจะต้องไปผ่าไล่หรือว่าอะไรก็ว่าไปตาม
ค่ะ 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 เนี่ยผู้ชมค่ะดูค่ะเนี่ย อันนี้อย่า อย่ามองว่าเป็นคนละต้นนะต้นเดียวกันนะคะ นี่คือลูกไม้นะ
<laughs>
ดูค่ะ ดูกระดูกตรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็นออกเขียวๆ เนี่ยออกเขียว เขียวน้ำตาล เขียวขี้ม้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย แล้วมาดู มาดูสองใบล่าสุดค่ะนี่ไง ถ้า ถ้าสมมติว่าเราปล่อยไปตั้งแต่ตอนนี้นะ มันจะหลุดไปอ่ะ มันจะหลุดไป นี่ไงคะ ที่สวน สวนใหญ่ๆ สวนต่างๆอาจจะห่วงลูกไม้ก็เพราะเหตุผลนี้ค่ะ คือเขายังโตไม่เต็มที่ เขายังออกไม่สุด เห็นไหมสองใบล่าสุดเจ้าประคุณเอ้ย แล้วกระดูกอ่ะจากสีนี้กลายเป็นสีดำเข้มค่ะ
คือเดิมที่มีโครงอยู่แล้วว่าเป็นสีดำแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นใบล่าสุดเขาก็เลยให้สีเต็มืที่ฮะ
อ ม ให้สีเต็มที่นะคะ
แล้วก็อาจจะเป็นใบหลังๆด้วยก่อนที่เขาจะสุดอ่ะก่อนออกดอกอะไรประมาณนี้ก็อาจจะได้เต็มที่สารอาหารความอายุเขาได้อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ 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 ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรักค่ะบอนสีเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็จะมีความหลากหลายอะพ่อแม่เยอะมากหมายถึงว่าตัวทั้งพ่อทั้งแม่ก็ผสมกันในช่วงเวลาใกล้เคียงกันตอนมาขึ้นก็จะใกล้เคียงกัน
นี่ไงน่าเล่นนะ ค่ะ อุ้ยสวยสวยสวย สวยมาก
สมัยก่อนก็อย่างนี้ก็ดูดีแล้วแต่สมัยนี้เรื่องด่างมันก็มีกันเยอะก็อาจจะดูแบบธรรมดาแต่ว่ามันมีความแตกต่างกันอะความหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ แต่อีกข้อหนึ่งค่ะ แต่ละสวนเนี่ยเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอกลักษณ์เฉพาะสวนนี้จะแตกต่างกันนะคะ
ครับ
ต่อต่อให้ไม้หน้าตาเหมือนกันก็จริงแต่ฝีมือแต่ละท่านเนี่ยก็ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ
ใช่ครับ
เป็นเอกลักษณ์ของสวนเลยค่ะ อือหือ
ความยากมันคือการหาแม่ไม้ที่เขาให้ลูกที่มีอัตลักษณ์ที่สวยในบางเรื่องเช่นสีสวยทรงใบสวยฟอร์มดีอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือคือมีความยากอยู่เหมือนกันว่าจะต้องหาแม่แบบนั้นให้เจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยดูดูด่างแบบนี้ด่างด่างปลาคาร์ฟพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วได้รับความนิยมตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะ อย่างเงี้ยเนี่ยด่างแบบนี้สวยงามมาก
ด่างทุกใบนะด่างทุกใบ
เนี่ยด่างทุกใบนี่ค่ะ
ครับ
นี่ดูค่ะ เนี่ยดูสวยมากอ่ะ เหมือนพวกอ่าลายสไตล์พวกแก้วโปแก้วนะคะ พวกนี้สวยตลอดกาลอยู่แล้ว
ครับ ส่วนใหญ่ที่สวน
สวยๆทั้งนั้น
ตั้งต้นมามันจะยากตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาปู่ย่าตายายเขาเนี่ยมีเชื้ออะไรอยู่บ้าง เวลาเรามาผสมเราก็ได้แต่ลุ้นลูกเขาว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหน
ค่ะ บางทีเขาก็ย้อนกลับไปหาบรรพบุรุษของเขาอะนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อือหือ เนี่ยลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ผู้ชมขาถ้าท่านใดสนใจนะ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ อันนี้ไม้ส่วนใหญ่แล้วราคาเนี่ยหลักหลักร้อยหรือว่าหลักพันคะ
มีหมดเลยครับ ตั้งแต่คือถ้าเป็นแบบงานเหมาอะไรเงี้ยก็มาคุยราคาได้เลยครับ
ค่ะ
หลักสิบก็มีครับหมายถึงว่าหลักสิบกลางๆปลายๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราก็ให้เขาไปต่อได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเป็นทั่วไปเงี้ยครับก็มีหมดครับจนกระทั่งถึงหลักพันครับ
อืม ค่ะ มีหมด หลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะ
ใช่ครับ ถ้าต้นแลๆเลยคุณเอาไปทำต่อได้อะไรเงี้ยครับก็ก็ก็อาจจะมีราคานิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ ดู อุ๊ยแล้วดูสีเหลืองต้นนี้ค่ะ ดูสีเหลืองต้นนี้เข้มมาก
อันนี้ เอ่อเม็ดเข้มมากฮะ
เม็ดเข้มอ่ะ โดดเด่นมากเลยเนี่ย ถ้าเนี่ย ถ้าทำแบบนี้ทั้งตู้นะ สวยมากเนี่ย เนี่ยดูผู้ชม
<laughs>
นี่ดูสิ อุ๊ย หลงไหลจังเลยอ่ะ บอนสีดูยังไงก็ไม่เบื่อนะ
มันมีความไม่เหมือนกันเรื่องรูปทรงนะ เรื่องสีสันนะฮะเรื่องมิติในในใบเขาอะไรประมาณนี้ฮะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ โอ้โฮผู้ชม
อัน
เนี่ยดูสิ ลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะ
ถ้า ช่วงแดดดีๆเนี่ยจะสีจะจัดกว่านี้มากครับ
เนี่ยลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเบอร์อยู่ใต้คลิปนะคะ คุณสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ มาไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ คุณก็สอบถามเส้นทางอยู่ใกล้องค์พระหกร้อยเมตรเองนะ ใช่ๆเนี่ยลัดออกมา
ครับ
ไฟแดงตรงนี้นะคะ
ครับ
อ๋อ ไฟแดงตรงนี้คือสามารถข้ามมาได้นะคะตรงตรงทางรถไฟตรงเนี้ย
ข้ามมาได้เลยครับ ใช่ครับ
อืม ผู้ชมรอหกร้อยเมตรนะคะ มากันได้เลย มาไหว้พระแล้วก็แวะเข้ามาชมกันค่ะ เบอร์อยู่ใต้คลิปโทรสอบถามนะคะ ก็บางทีท่านไม่อยู่วันธรรมดาท่านไม่อยู่ก็ก็จะมีอ่าคนดูแลอยู่ ก็สามารถโทรสอบถามเข้ามาได้ เนี่ยไม้หลักหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะคะ ให้แลนถามราคาให้ถามไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูแล้วก็คุณก็โทรมาสอบถามเองค่ะ เนี่ยไม้สวยๆทั้งนั้นเลย สวยมากลูกไม้นะคะ ลูกไม้แล้วก็เป็นลูกไม้เมล็ด แล้วก็มีต้นเดียวในโลกนะคะ หน้าตาเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ครับ
คล้ายแต่ไม่เหมือนเอางี้ดีกว่า สวยสวยสวย
ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ
สวยสวย โอ้ยจะละลาย จะละลายค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นหัวที่พักไว้แล้วเราก็มาขึ้นใส่ถาดเพราะว่าพื้นที่มันก็ไม่เยอะมาก
โอ้
แต่ว่าเราก็ใส่ถาดเพื่อที่จะให้เขาขึ้นมาในฤดูฝนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้ไม้มีชื่อไหมคะ
อันนี้ชื่อมณีจันทร์มีชื่อครับ
อ๋อนี่มณีจันทร์เหรอ
ใช่ครับ มันปกติเขาต้องด่างแต่ว่าต้องต้องด่างนี้ใช่ไหมก็ต้นด่างก็จะอยู่นี่ก็มีแต่ว่าถาดนี้มันอาจจะด่างน้อยนะครับ
อืม อ่าใช่ใช่ ใช่ แล้วต้องด่าง ไม่ด่างก็สวย
ใช่เขาเป็นไม้ที่สวยต้นหนึ่งฮะใช่เลยครับ
เนี่ย เห็นไหมคะไม่ด่างก็สวยเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ไม้มีชื่อครับ
มณีจันทร์อืมอันนี้มณีจันทร์
ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใบเดียวแต่ว่ามันแบบว่ามีเอก อย่างนี้ก็เป็นลูกไม้เนี่ยลูกไม้หมดเลยลูกไม้เมล็ด
ค่ะ
มีต้นนี้ไม่ใช่ต้นนี้น่าจะเป็นส่วนใหญ่ผมจะแท็กเอาไว้ครับ
นี่นะคะ
แท็กเอาไว้จะใส่โค้ดเอาไว้อ๋ออันนี้เป็นไม้เมล็ดครับอันนี้เป็นไม้เมล็ดครับ
อันนี้ อันนี้ไม้เมล็ดนะคะ ไม้เมล็ดนี่ถ้าใครสนใจนี่ก็แบ่งปันนะคะ
ไม้เมล็ด ได้ได้หมดครับมามาต้องมาดูด้วยตนเองอะครับถึงจะเห็นว่าสีสันความชอบของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางท่านก็เอาไปทำต่อได้ครับไม้เรามีจำนวนค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ โอ้โห สวยค่ะ สวย สวยทุกต้นเลยผู้ชม จริงๆนะคะ สวยทุกต้นเลย และอีกอย่างอ่ะ ถ้าไม้ไม่สวยจริงอ่ะ ท่านก็จะเอาไปไว้นอกตู้นู่นน่ะ <laughs> คัดแต่ที่ตัวเองชอบ <chuckles> ส่วนนี้ทำด้วยใจรักจริงๆนะคะ จริงๆแล้วก็ท่านก็มีงานประจำทำ มีธุรกิจประจำทำอะไรเนี่ย อันนี้ทำด้วยใจรักจริงๆค่ะ ทำด้วยใจรัก ก็ถ้าท่านใดสนใจตามแลนมาค่ะ ไม้สวยๆ ได้กลับบ้านราคาถูกๆก็มี ใครมีงบเท่าไหร่ก็มาได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับขอให้ท่านชอบท่านมีความรักในต้นไม้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ดูสิผู้ชม ไม้นี่เลี้ยงนอกตู้นะ ใบใหญ่เบ้อเริ่มเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย บอนสีไม่มีตู้พลาสติกแบบนี้ก็สามารถเลี้ยงได้เนี่ย เราทำธุรกิจเนาะ
ใช่
ทำไม้ ทำไม้จำหน่าย
ใช่ครับ
เราก็ต้องดูแลเขาแล้วเพื่อให้เขาสวย
ใช่ครับ
เพื่อจะได้ขายง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่คนซื้อไปไม่มีตู้เอาไปปลูกเลี้ยงแบบนี้ สวยงามค่ะ นี่เก็บไม้ด่างทุกชนิดเลยนะคะ
อืม
เนี่ยเศรษฐีเงินหนา
ก็ ชอบต้นไม้ชอบต้นไม้ครับก็เลยก็เลยปลูกอะไรชอบก็เอามาปลูกครับ
ชอบต้นไหนก็ซื้อมา
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งซื้อครับไม่ใช่ฝั่งขาย <laughs> ถนัดซื้อครับ
<laughs> ถนัดซื้อนะคะไม่ถนัดขายนะ <chuckles> โอ้ยตายแล้วจะละลาย <chuckles> สวยมาก
ดูนี้เราเป็นไม้เหลืองอันนี้ประกวดได้รางวัลที่สี่มั้งงานงานส่งออกกันแหละ
นี่นะคะ
เป็นไม้เหลืองใบกลมแล้วก็ได้พระอาจารย์ช่วยค้ำ <laughs> เข้ารางวัลแล้วก็มันเป็นใบกลมจริงๆใบเขาดกอยู่ครับเพียงแต่ว่าอันนี้มันยังไม่เต็มที่
ค่ะ
แล้วทรงใบค่อนข้างดีใหญ่รูปทรงดีฮะ
เม็ดเขาสวยมากเลยนะคะ
อันนี้จดชื่อไปแล้วฮะได้ชื่อว่างามอำพันธ์
งามอำพันธ์นะคะงามอำพันธ์
ครับเดี๋ยวจะเห็นในงานประกวดแน่นอนครับสำหรับไม้ใบกลมต้องเจอกันนี่
อืม <chuckles> สวยจริงๆค่ะ สีเขาโอ้โหโดดเด่นมากเลย เนี่ย
จริงๆเขาจะสุดกว่านี้มันจะแบบมันจะแบบสีมันจะต้องไม่ไม่กระจายเม็ดมากขนาดนี้มันจะแบบสว่างกว่านี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ เนี่ยงามอำพันธ์ค่ะผู้ชมค่ะ สวยมาก สวยมาก ตู้นี้ก็คือรวมสีเหลืองมา มาไว้ตู้นี้นะคะ สีเหลืองสวยมากผู้ชม เหลือง เหลืองอะไรอะ เหลืองมิ้นท์ เหลือง เหลืองแดง เหลืองชมพู มาอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเมล็ดทางนั้นแล้วก็จะมีไม้มีชื่อบ้างนะคะอันนี้มีสามเกลอ
นี่สามเกลอนะคะ
อันที่เป็นไม้มีชื่อเขา
ค่ะ สามเกลอเนี่ยตอนนี้ก็โดดเด่นในในตลาดเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ดูในกล้องค่ะสวยมากผู้ชมสีสัน
จริงๆต้องให้มันฟูเต็มกว่านี้มันจะแบบเต็มเต็มเลยฮะมัน
อีกสักเดือนกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อีกประมาณสักเดือนครึ่งเนี่ยสองเดือนเนี่ยโหเจ๋าเลย
อีกสักเดือนกว่า โอ้โห โอ้โห
ครับ
สวยสวยสวย นี่ดูสิ โอ้โห <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย สวยเกินคำอธิบาย
ตู้ไหนสวยใจเปิดเลย
<laughs> สวย
อันนี้ก็เป็นเมล็ดของสวนเนี่ยสวนสวนเนี่ยก็สวนเนี่ยต้นนี้ก็จีนเอาไปชอบอยู่ฮะตอนโตเต็มที่ใบกลมสวยอยู่เป็นเหลืองที่แบบ
สวยระเบิดเถิดเทิง เนี่ยเนี่ยลูกไม้เมล็ด ต้นนี้นะคะ
มีเม็ดสีขาว
อืม ค่ะ
มันก็มีหลากหลายสีในใบก็สร้างมิติสวยดี
ค่ะ
ครับ
สวยจริง สวยจริง
เนี่ยจริงๆมันเหมือนคล้ายๆใบยาวไอ้ใบคล้ายๆใบไทยแต่ว่าพอโตขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะ
จะเป็นใบกลมนะคะ
มันจะเป็นใบกลมใช่โตขึ้นแบบเต็มที่จะเป็นใบกลมครับ
อื ม ค่ะ เออ เป็น เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่ ที่แปลกแตกต่างนะคะเพราะส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่แล้ว อ่า ตอน ตอนแรกๆเนี่ย ไม้ส่วนใหญ่นะคะ จะออกมาเป็นใบกลม ถ้า ถ้าเป็นใบกลมนะ แล้วพอต่อมาก็จะมีติ่งกลายเป็นใบไทย แต่ต้นนี้กลับแปลกนะคะ กลับแปลกค่ะ ตอนแรกๆเป็นใบไทย แล้วพอโตมา เพราะเวลาเอาเข้าประกวดเนี่ย อ่า คณะกรรมการก็จะเอาสี่ใบ สี่ใบสุดท้ายนะคะ
อ่าผมถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณนะสี่สี่ใบหรือสามใบสุดท้ายคุณต้องเป็นใบกลม
ให้กลมค่ะสี่ใบ สี่ สี่ใบสุดท้ายต้องกลมต้องไม่มีติ่งแหลมๆค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ก็เอาลงสนามได้ อุ้ยไม้สวย แล้วดูต้นนั้นสิ ดูเม็ดของเขาว่า เม็ดสวยอ่ะ เม็ดแตกต่างมากผู้ชมดูสิ อุ้ยเม็ดน่ารักจังเลยอ่ะ
ฮะเม็ดเขาลอยแล้วก็ออกเป็นสี
ค่ะ
สีสีชมพูแดงอ่ะเหมือนประมาณว่าแดงชมพูมันก็เลยโดดเด่นใช่เป็นลูกไม้เมล็ดครับ
ค่ะ แดง อืม
ลูกไม้เมล็ดยังไม่เคยแบบว่า เอามาทำอ่ะเออ
เขาเขียวๆเหลืองๆเหมือนเลมอนนะนะ
ใช่ ถ้าถ้าเลี้ยงเป็นกอใหญ่ๆน่าจะสวยกว่า
<laughs> ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือก็คือเป็นฟอร์มกอ มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ อ่า พันท้ายนรสิงห์ไหมคะเนี่ย
อ่าพี่แลนแลนเก่งเจอบ่อยแน่เลย <laughs> จริงๆเป็นไม้ที่
<laughs> ไม้ไม้ ไม้อาจารย์พี่ <laughs> ไม้อาจารย์เล็ก
อ่าใช่
อาจารย์พิสิทธิ์หัสกุลไพศาล
ผมยังไม่รู้จักเลยนะผมเลี้ยงมาเนี่ยแต่ว่ารู้ว่าเราชอบแบบว่ากระดูกเป็นไม้ที่กระดูกสวยใช่แล้วก็ตัดกันสีแดงนะเขียว
เหรอคะ กระดูกเขาสวย อื ม ค่ะ ค่ะ
ครีมชมพูอะไรเนี่ยตัดกันไล่สีดี
ค่ะ อุ๊ย สวยมากเลยผู้ชมคะเนี่ย
นี่มันถ้าเข้าหน้าฝนอีกสักสองเดือนเนี่ยรับประกันได้ไม่มีพื้นที่ให้เห็นพื้นเลยมันจะแน่นเลย
อืม
ใช่ครับ
สวยมาก สวยมาก ดูนี่ อุ๊ย ชอบจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็ปนกันหมดนะครับมีทั้งส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้เมล็ดครับ
ตรงนี้อะนะคะในโต๊ะนี่นะ
ทั้งหมดเลยครับที่อยู่บนโต๊ะส่วนใหญ่ฮะแต่ก็มีไม้มีชื่อที่อยู่บนนี้บ้างครับที่เป็นแม่พันธุ์ในอดีตอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะกับ อี พี สอง ค่ะ อี พี ต่อไปยังมีลูกไม้สวยๆนะคะ ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชม อย่าลืมติดตามกัน บอนสีสวนนี้นะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีในตู้แล้วก็นอกตู้ค่ะ ออกหลวงการ์เด้นค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ตามช่องทางที่แลนขึ้นให้ในคลิปนะคะ ถ้าท่านใดสนใจฝากไว้อีกหนึ่งสวนค่ะ เจอกันใหม่ อี พี สอง นะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ